สวัสดีครับ พี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวง สิบสอง ราศีวันนี้ ความโชคดีของคุณในรอบ สิบสอง ปี เรามาฟังคำนายกันได้เลยครับว่าความโชคดีของคุณคือเรื่องอะไรนะครับ มาเริ่มที่ราศีแรกกันเลยครับ ราศีเมษครับ ผมบอกเลยว่าราศีเมษนะครับเป็นความโชคดีของคุณในเรื่องธุรกิจการงาน ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ผมบอกเลยว่ารายได้ของคุณจะได้แบบต่อเนื่อง และมีโอกาสขยับขยายในเรื่องธุรกิจการงาน ขยายสาขานะครับและต่อยอดให้กับธุรกิจตัวเองแบบต่อยอดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆในรอบ สิบสอง ปีครับ ราศีที่สองครับราศีพฤษภครับผมบอกเลยว่าประสบการณ์งานของคุณนะครับมีโอกาสที่จะได้ออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองนะครับจบจากงานประจำมาเริ่มธุรกิจส่วนตัวครับราศีที่สามครับราศีเมถุนครับผมบอกเลยว่าธุรกิจการงานของคุณนะครับถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับดีมากๆมาเป็นอันดับหนึ่งครับแต่ถามว่าถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวเรื่องของงานประจำนะครับถ้าเป็นข้าราชการนะครับหรือหวังเกี่ยวเรื่องตำแหน่งคุณจะได้ต่อยอดนะครับและไปได้ไกลนะครับใครที่จะสอบแข่งขันในรอบ สิบสอง ปีนี้จะประสบความสำเร็จครับราศีที่สี่ครับราศีกรกฎครับผมบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นกับคุณครับราศีกรกฎคือหนึ่งเลยคือลดน้ำหนักครับสองนะครับบางท่านนะครับจะได้ศัลยกรรมครั้งใหญ่นะครับเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนลุคครั้งใหญ่นะครับและเปลี่ยนไปกับเรื่องของมุมมองคนอื่นด้วยเช่นกันนะครับหนึ่งเลยคือสวยขึ้นดูดีขึ้นหล่อขึ้นครับผมราศีที่ห้าครับราศีสิงห์ครับผมบอกเลยว่าความรักของคุณจะดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปีครับใครที่โสดนะครับจะได้สละโสดใครที่ยังไม่ได้แต่งงานจะได้แต่งงานครับใครที่ยังไม่อยู่ด้วยกันนะครับจะได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันก็ถือว่าดีที่สุดเลยนะครับราศีที่หกครับราศีกันครับผมบอกเลยว่าธุรกิจการงานของคุณจะดีแบบต่อเนื่องทั้ง สิบสอง ปีเลยนะครับก็ถือว่าดีสำหรับคุณมากๆแล้วนะครับแต่ถามว่ามันจะมีช่วงก้าวกระโดดหรือช่วงพุ่งสูงไหมไม่ครับจะอยู่ในระนาบเดียวกันคนที่ทำงานประจำก็จะทำไปแบบยาวๆครับราศีที่เจ็ดครับราศีตุลครับผมบอกเลยว่าอะไรที่เคยแตกหักไปจบความสัมพันธ์ลงนะครับหรือว่าธุรกิจการงานที่เคยหยุดชะงักไปจะได้เริ่มกลับมาทำอีกครั้งนะครับรวมถึงความสัมพันธ์เก่าๆจะวนเวียนกลับมาหาคุณในรอบ สิบสอง ปีนี้ครับราศีที่แปดครับราศีพิจิกครับผมบอกเลยว่าความเก่งของคุณความฉลาดของคุณความมีความสามารถและไหวพริบดีของคุณนะครับจะทำให้คุณเอาตัวรอดได้ง่ายนะครับทั้ง สิบสอง ราศีนี้นะครับแล้วก็ดวงของคุณนะครับทั้ง สิบสอง ปีนี้นะครับถือว่าดีที่สุดเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานและการใช้สมองครับยิ่งการสอบการแข่งขันธุรกิจการงานนะครับหรือว่าการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งคุณจะทำได้ทั้งหมดเลยนะครับราศีที่เก้าครับราศีธนูครับผมบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับกับเรื่องบ้านที่อยู่ที่พักอาศัยนะครับรวมถึงที่ทำงานนะครับจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับคุณใครที่อยากจะปรับปรุงบ้านรีโนเวทบ้านจะได้ทำในท้ายที่สุดครับราศีที่สิบครับราศีมังกรครับผมบอกเลยว่าใครที่คาดหวังกับเรื่องของมรดกนะครับของชิ้นใหญ่นะครับทรัพย์ชิ้นใหญ่นะครับนะที่ดินผืนใหญ่คุณจะได้จากมรดกและคนในครอบครัวครับราศีที่สิบเอ็ดนะครับราศีกุมครับผมบอกเลยว่าเป็นราศีที่ดีที่สุดของทั้งสิบสองราศีนะครับสำเร็จทุกประการครับเทพเทวานะครับหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยชัยอวยพรให้กับคุณนะครับบอกเลยว่าคุณจะเห็นผลเร็วๆนี้ครับผมราศีสุดท้ายนะครับราศีมีนครับผมบอกเลยว่าคำว่าครอบครัวสำคัญต่อคุณมากและคำว่าครอบครัวจะทำให้คุณนำพาชีวิตใหม่ๆนะครับหรือการเริ่มต้นที่ดีสำหรับชีวิตคู่และคู่ครองของคุณเนี่ยนำพาชีวิตใหม่ในการเริ่มต้นเกิดขึ้นนะครับรวมถึงการสร้างครอบครัวดีสำหรับคุณครับ